พามาดูไม้สักท่อนใหญ่ๆนะครับ
พอยังพี่
พอแล้วพอแล้ว 130 120นะครับ โดยเฉลี่ย ทำเสาทำอะไรได้นะครับ ผ่าได้นะครับ ขายถูกครับ มีทั้งสวยทั้งไม่สวยนะครับ เหมาไปให้หมดเลย ไม้ก็ประมาณพ่วงหนึ่งนะครับ ท่อนใหญ่ๆทั้งนั้นนะครับ เฉลี่ย100กว่าๆนะครับ ตัดยาวให้หมดนะครับ ตามรายการไม้นะครับ จะ7 เมตร 8 เมตร 9 เมตรมีนะครับ 6 เมตรมีนะครับ ทำเสาทำผ่าอะไรได้หมดนะครับ ท่อนใหญ่ๆเยอะนะครับ แล้วก็อีกแปลงหนึ่งก็จะเป็นไม้อีก2ท่อนนี้นะครับ นี่ก็ใหญ่นะครับ สีเขียวก็จะมาอีกสถานที่หนึ่งนะครับ ก็เหมาหมดเนี่ยครับ ประมาณพ่วงหนึ่งนะครับ สนใจก็โทรสอบถามเลยนะครับ คุยกันได้นะครับ ทุกอย่าง เดี๋ยวให้ดูด้านหลัง ครับเวิ้งนี้นะครับเนี่ยได้หมดนะครับ อันนี้สวยนะครับเนี่ย ไม้สวยดีนะครับ